เฮ้ยเป็นเตไทดาไปหาหมอวันไหนเนี่ย พรุ่งนี้เหรอหมอ อ้าวพรุ่งนี้ใครจะไปนครสวรรค์เนี่ย พระเตก็เชิญนะ พรุ่งนี้พระเตไปโรงพยาบาล ของฝาก
ของฝากเกสลูกเกสร
อ๋อ
ไปโรงพยาบาล
เออพรุ่งนี้ ใคร พันเตไป ใครจะมีอะไรฝากไปถึงคุณเกสรเนาะ ที่ช่วย ร้านอาหารมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าก็ผักหญ้าอะไรก็ได้เนาะ
ย่าไม่ต้องแล้วแต่
<laughs> แหมดักคอเราตรงนี้เองเนาะ <laughs> พูดพูดได้คล้องจองกัน <laughs> อ่าไปฝากเนาะไปฝากกัน เขาก็มีน้ำใจเกื้อกูลทั้งสมณะทั้ง ญาติโยมนะ ก็มีอะไรไปฝากฝังกันก็ดี ฝากนะไม่ต้องฝังเนาะ ฝากเฮียฝังนี่คุยจะ <laughs> คนละครึ่งนะพ่อเจนะ คนละครึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวไปส่งก็ได้เดี๋ยวไม่ว่าเลย
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญธรรม ญาติโยมผู้ยังขยันหมั่นเพียรอยู่ เป็นไงยังยินดีอยู่เนาะ ยินดีให้ได้ทั้งวัน อ้าววันนี้เดี๋ยวถามก่อนวันนี้วันบวร ใครไหนใครเป็น เจ้าของฐานงานอะไรแจ้งมา
เดี๋ยวท่านจะขอโอกาส ขอไปเอาให้หมูให้เสร็จ จะแยกกับฟังไอ้หลังที่อ่ะ
โอ้โหแต่หลังนี่ หลังจะแจ้งมาแจ้งข้างหน้าหน่อยนะ หูไม่ค่อยดี
นั่งเก้าอี้ตรงนี้ค่ะท่าน
ฮะ มาให้เห็นหน้าเห็นตากันดิ
เขาบอกเที่ยกำลังแห่ยาว
ที่ไหน
ที่ไม่เช้านะคะท่าน
อ๋อแปลงผักเหรอ
แปลงส่วนผสม
อ๋ออ้าวมีคนนำเสนอหนึ่งแล้วถอนผักเบี้ย ที่แปลงผักไปไปทุ่ง อ้าวใครมีอะไรอีก ใครเสนออะไรอ้าวเชิญ
ที่แข็งแรงนะคะอยากจะ ย้ายเอ่อ จุลินทรีย์ที่มันเน่าเสียเอาไปลงสระ
อ่า
ที่ลงจุลินทรีย์
ที่ลงจุลินทรีย์มีเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
เยอะเลยโอ้ ต้องเพราะฉะนั้นต้องการผู้แข็งแรงนะ แต่ก็มีคนรับอาสาแล้ว เช้าก็ ก็มีไผ่บ้างไผ่มาอย่างเนี่ย ไผ่กับทีมงานเนาะ แล้วก็สมณะ ก็จะไปช่วย เพราะว่า ไปถอนหญ้าคงไม่ได้มั้ง น่าเกลียดเนาะ ไม่น่ารักเลยสมณะไปถอนหญ้า ใครอีก มีฐานไหนอีก มีไหม ฐานนาฐานอะไรไม่มีอ่ะ
มีไม่มีค่ะไปดูแล้วไปดูหน้างานแล้ว
ฮะ
ไปถอนนี่ข้าวเละหมดแน่นอน
เป็นไง
ว่าเพราะว่าข้าวมันต้นอ่อนแล้วก็มีน้ำมีน้ำขังถ้าไปถอนหญ้าในแปลงนาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เหยียบข้าวหมด
เกี่ยวข้าว
โอ้เหยียบข้าวตายหมดเนาะ
ค่ะ
อันก็เอาไว้ก่อนใช่ไหมอืม มันก็มีสองงานเนาะ ใครจะไปช่วยถอนหญ้า เอาหาเสียงก่อนใครจะไปช่วยถอนหญ้า แปลงถั่ว โอ้หลายคนอยู่ อืมใครจะไปช่วย ยกไอ้ถังจุลินทรีย์ เออวัโซ อ่าแล้วก็มีสมณะเนาะสมณะก็ อ่า ปเตใต้ดาวอาจจะปลายปลายทุ่งก็ได้ แต่อาตมาก็จะอยู่ช่วยนี่เดี๋ยวก็ไผ่ ไผ่และทีมงานช่วยกัน นะ ต้องเอาคนแข็งแรงโอ้โหหนักไม่ไหว ก็ดีพวกเราก็มาแจ้งแล้วก็ให้รู้ทั่วถึงกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วเราก็ไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันก็เกิดความ สามัคคีนะความเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่งมันก็เกิดความอบอุ่นนะ อาตมาว่าสังคมเราก็ต้องอย่างนี้แหละนะ แม้ถ้าไม่งั้นเราก็จะคิดไปคนละทางสองทางไม่มาพูดจาให้รับรู้ร่วมกันหมดเนี่ยมันก็จะเกิด ความเห็นที่ต่างกันนะความเห็นที่ต่างกันมันก็จะ เกิดความกินแหนงแข่งใจซึ่งกันและกัน นะ เป็นเรื่องปกตินะเพราะเรามีกิเลสอยู่ในใจ นะ เออวันนี้อาตมาก็ <coughs> คิดจะว่าจะต้องพูดเรื่องนี้ เป็นหัวข้อธรรมะนะ คำว่าปรโตโคสะกโยนิโสมนสิการนะ สองประโยคนี้ก็ เป็นธรรมะที่เป็นธรรมที่ทำให้เราเกิดสัมมาทิฏฐิ นะที่ถูกตรง นะ ก็เป็นความเจริญ ถ้าใครทำได้แล้วก็เป็นความเจริญเป็นภูมิธรรมของ ของแต่ละคนนะ ปรโตโคสะคืออะไร จำได้ไหม โอ้โหนักเรียนเงียบกริบเลยอ่ะ ฮะ เป็นคนที่ <coughs> ยอมรับฟังคนอื่นนะ เป็นคนที่ยอมรับฟังคนอื่นให้ได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ส่วนใหญ่ทุกคนมันมีความคิดนะมีความรู้สึกนึกคิด ของแต่ละคน แต่ว่า ตัวที่ เราจะ หยุดเนี่ยซึ่งมันยากนะมันยาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกเนาะ ฝึกการหยุดรับฟัง นะเป็นผู้รับฟังที่ดี นะสิ่งเหล่านี้มัน มันต้องปฏิบัติจริงๆถ้าไม่ถ้าเราไม่เป็นผู้รับฟังมันก็เราก็จะไม่รู้เรื่องราวอะไร นะ เราจะเป็นคน นอบน้อม นอบน้อมแล้วก็ยินดีที่จะฟังคนอื่นพูดนะ เราก็จะรู้เรื่องราวต่างๆนะได้ครบนะ แล้วเราก็ มาวิเคราะห์วิจัยนะ มารู้เรื่องราวได้ครบได้ข้อมูลมากเท่าไหร่ยิ่งดี นะ สงสัยแล้วก็ถามได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่ว่าจะหยุดแล้วก็เก็บความสงสัยอันนั้นเอาไว้ นะ ก็ถามได้ถ้าไม่เข้าใจนะก็ขอให้อธิบายสักครั้งนึงอะไรเงี้ยนะ มันก็ เป็น <coughs> เรื่องปกตินะเพราะฉะนั้นการที่จะ หยุดแล้วก็รับฟังคนอื่น เนี่ยรับฟังข้อมูลจากคนอื่นเนี่ยนะ หรือมากกว่านั้นก็นึกกว่านั้นก็ ยอมรับคำตำหนิเอ่อคำติเตียนเนี่ยซึ่งมันก็หนักขึ้นนะ ซึ่งมันก็ยากยากขึ้นเพราะมัน ฟังแล้วคำติเตียนเนี่ยมันไม่มีใครอยากฟังอ่ะมันมันกระทบที่ใจนะ ส่วนใหญ่แล้วคนโลกโลกก็จะชอบคำชื่นคำชมซะส่วนใหญ่ คำที่ตำหนิหรือบอกกล่าวเนี่ยนะ มันมัน มันไปกระทบที่ใจ ตรงกระทบที่ใจก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่สำคัญที่ในใจนั้นมันมีตัวกิเลสอยู่ นะ พอคือกิเลสเนี่ยพอเรา ไปจี้มันถูกตัวมันมันก็ดิ้นเตะ มันก็ดิ้นใช่ไหม มันก็ดิ้นกิเลสมันโอ้โหมันมีแรง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาศึกษาให้รู้ว่าโอ้ อะไรที่ได้ยินได้ฟังแล้ว เรารู้สึกยังไงนะ ที่เรา เนี่ยมาพบกันตอนเย็นทำคอร์สนั่นแหละ เราให้อ่านความรู้สึกให้ได้นะ พออ่านความรู้สึกได้แล้วก็มีความนึกคิดเกิดขึ้นนะ แต่เราจะคิดไปทางไหนอ่ะ คิดเข้าทางเข้าตัวเองคิดเข้าข้างตัวเองมันก็เป็นมิจฉา มิจฉาทิฏฐินะ แต่ถ้าคิด ไปแล้วก็เพื่อหมู่เพื่อคณะนะ เพื่อลดความขัดแย้งกันอันนี้มันก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นทิฏฐิที่ถูกตรงนะเพราะฉะนั้นอาตมาว่า ตัวนี้ที่ต้องศึกษาต้องเรียนรู้และต้องปฏิบัติเนาะ อย่างกับเมื่อวานเนี่ยเราก็มีปัญหาขึ้นมานะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเรา นะ เราก็เอามาวิเคราะห์วิจัยเนาะช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหา นะ หลายๆหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียว พอคิดไปช่วยกันวิเคราะห์ตรงมุมนั้นมุมนี้มุมนู้นนะ สุดท้ายปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหา นะมันมีทางออกเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่มัน คิดว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเราหรือในตัวเราเนี่ย นะ ในสังคมเราเราก็เอามาช่วยกันคิดอย่างเงี้ย นะแล้วก็หาทางออกนะ มันก็ปัญหานั้นก็ลุล่วงไปได้นะ มันก็กลายเป็นไม่ใช่ปัญหานะ มันเป็นปัญญาปัญญาเป็นความฉลาด ฉลาดที่เป็นโลกุตระ นะช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหานั้นๆแต่ถ้าลึกเข้าไปอีกก็คือ อะไรล่ะ ปัญหาที่เกิดในใจเออตรงเนี้ยถ้าเราไปถูกว่า นะถูกตำหนิ นะ ไอตอนมีสติเต็มก็ไม่เป็นไรตั้งใจรับเนี่ยไม่เป็นไร อยู่ได้นะรับฟังได้แต่ตอนเผลอสิ เผลอสติเนี่ยสติไม่เต็มเนี่ยนะ อ่ามันมาโดยที่ไม่ได้ตั้งหลักไง นะถูกว่าถูกตำหนิโดยไม่ตั้งหลักโอ้โหตอนนี้แหละ นะจะยิ้มออกไหมเนี่ย ยิ้มออกไหม ยิ้มไม่ออกอาตมาว่านะ ตัวนี้เราตั้งรับไม่ทันมันก็จะเกิดนะ มันก็เกิดความรู้สึก นะ เกิดความรู้สึกอีตอนตั้งรับทันเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยหรอก นะเราจะพอมีสติแล้วมันก็จะเกิดการวิเคราะห์วิจัยวิตกวิจารณ์ นะ สิ่งที่ได้กระทบนะ มันก็ จะอะไรนะวิตกวิจารณ์วิเคราะห์วิจัยมันก็หาทางออกได้นะแต่ตอนที่เราสติเราไม่เต็มที่มาโดยที่ไม่ได้ รู้ตัวมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งหลักอย่างเงี้ยนะ อ่ามันก็จะเกิดความรู้สึกที่แรงขึ้นนะพอมันกระทบแล้ว มันก็จะผสมกันนะผสมพันธุ์กัน นะ อ่าตัวไม่ยอม นะตัวไม่ยอมมันก็จะ <laughs> มันจะเอาเรื่องนะ มันจะเอาเรื่อง ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ยากนะยากแต่เราต้องทำความเข้าใจกับมันว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละเราจะได้ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นอาตมาว่า ถ้าเรา เกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาให้ระลึกถึงศีลก่อนเป็นอันดับแรกเลย นะ ถ้า เรา ตั้งหลักอะไรอะไรไม่ได้แต่ระลึกถึงศีลได้นี่ก็คือชีวิตเราเปลี่ยนแล้ว นะจิตวิญญาณเราเปลี่ยนทันทีเลย ช่วงวินาทีนั้นแหละชีวิตเปลี่ยน นะเพราะศีลนี่คือความร่มเย็น คือความสงบนะถ้าใคร ทำได้แล้วก็ มันก็เกิดอานิสงส์ไง อานิสงส์ของศีลนั่นแหละทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นนะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนี่แหละอาตมาว่าศีลนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราต้องสร้างฐานให้ มันแน่นสร้างฐานให้มันใหญ่ นะเพื่อจะคุ้มครอง จิตวิญญาณของเราเนี่ยไม่ให้ถูกกิเลสนี้ ครอบงำแล้วก็กิเลสเนี่ยมาทำร้ายจิตวิญญาณของเราอีกทีหนึ่ง นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้น ญาติโยมต้องมีสติมีสัมปชัญญะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆให้จิตมันแข็งแรง นะก็มารับฟังสิ่งต่างๆที่ พวกเราได้พูดได้คุยนะ ได้ชี้แจงอะไรซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะทนต่อสภาพที่ ที่ใจเราจะเข้มแข็งตรงไหน ก็มันได้ฟังได้ ได้ยินบ่อยๆใช่ไหม ได้ฟังได้ยินบ่อยๆถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยทนต่อความเออมันจะเกิดความเคยชิน นะเกิดความเคยชินแล้วก็ จะลด จะลดอะไร จะลดกำลังของกิเลสลงได้นะ เคยชินบ่อยๆเราก็ทนได้ไม่เป็นปัญหา นานๆเข้า บ่อยๆเข้ามันก็ไม่ต้องทนเลยเพราะมันได้ฟังอย่างเคยชินแล้ว นะ นะแต่เราก็ต้องรู้ว่ามันคือกิเลสนะไม่ใช่ปล่อยไปเฉยๆต้องรู้ด้วยนะเพราะนั้นการที่จะมายอมรับฟังคนอื่นเนี่ย ตำหนิเนี่ยมันยากไม่ง่ายหรอกนะแต่เราก็ต้องยอมนะถ้าใครยอมได้ก็ เป็นผู้ที่มีภูมิธรรมที่สูงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาศึกษานะเรียนรู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่มันกระทบ ทวารทั้งหกเรานะ ได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาอ่านที่ใจ ของเราให้ได้ก็คือทำใจในใจในใจนะโยนิโสมนสิการก็คือทำใจโดยแยบคาย ทำใจโดยแยบคายยังไงอ่ะ เราก็หาสาเหตุเนาะ ก็มีสติมีสัมปชัญญะแล้วเราก็หาสาเหตุว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดที่ไหนก็เกิดที่ใจ นะอะไรทำให้เกิด เออตรงนี้ต้องคิดหนักนะอะไรทำให้เกิดล่ะ กระทบแล้วมันก็เกิดความรู้สึก ชอบไม่ชอบนะเลยเฉยๆ เราก็ต้องอ่านลงไปอีกว่า สิ่งที่ทำให้เกิดเพราะอะไรอ๋อ ก็เพราะเราไม่รู้ ใช่ไหมเราไม่รู้เราไม่เข้าใจ นะเราคาดไม่ถึง นะ นี่แหละเราไม่รู้ก็มาศึกษาให้มันรู้ ให้รู้นะพอรู้แล้วมันก็มี มีวิชาไงทางศาสนาบอกมีวิชาก็ ก็คือความรู้ รู้เพื่อให้ไปล้างสิ่งที่ไม่รู้นะ ให้มันเกิด การไป เอ่อไปล้างสิ่งที่ไม่รู้นะ เมื่อล้างสิ่งที่ไม่รู้ได้แล้วออกแล้วมันก็เกิดความรู้ไง นะเพราะนั้นเราก็จะรู้เรื่องอะไรอ่ะโอ้เราไปหลงไป ไปหลง ไปติดไปยึด อะไรก็แล้วแต่ละ ของของใครของคนนั้นแหละนะ ไปหลงติดยึดนะโดยที่เราไม่รู้ตัว นะเพราะนั้นเราก็มาศึกษา มาเรียนรู้เพื่อให้หาย ความติดหลงความติดความยึดต่างๆที่เราไม่เข้าใจ นะอันนี้มันเป็นกิเลสทางนั้นที่ทำลายจิตวิญญาณเราเนี่ยให้ตกต่ำนะ เนี่ยภาษาธรรมะก็จะบอกอย่างนี้นะ แล้วเราก็ต้องอ่านเข้าไปถึงสภาวะนั่นแหละนะ ล้างนะความที่เรา อาจจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็แล้วแต่ นะถ้าไม่ชอบใจเราก็ เราก็ต้องเข้าใจนะมันมันก็มีความทุกข์นะ ไม่ชอบใจมันก็เป็นความทุกข์นะ เป็นความโกรธอะไรก็แล้วแต่มันไม่สนุกหรอกนะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้โอ้มันทำให้เราทุกข์ใจเนาะเพราะเราไปหลงติดหลงยึด ว่าเป็น ว่ากิเลสเป็นเราเออ กิเลสเป็นเรามันก็แหมยากใหญ่นะต้องคิดว่ากิเลสเป็นแขกมานะเป็นแขกจรมา เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าไปรู้อย่างนี้แหละนะ มีสติมีสัมปชัญญะระลึกได้นะ มีความละอายอะไรนี่แหละนะ เพราะนั้น อาตมาว่า ชาวพุทธที่เป็นโลกุตระเนี่ยต้องศึกษาจริงๆนะศึกษาให้เข้าไปถึงแก่นแท้ ให้รู้กิเลส อย่าง อย่างลึกซึ้งเลยนะแล้วเราก็จะ ล้างกิเลสนั้นได้นะให้ถูกตัวถูกตนจริงๆนะ เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้มันต้องมันเราต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรจริงๆ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เป็นกำลังเราก็สู้ไม่ไหว นะเพราะสู้ไม่ไหวเราก็จะตกเป็นทาสของกิเลสโดยที่ไม่รู้ตัวเลย นะไม่รู้ตัวเลยเพราะกิเลสมันไม่ได้บอกเรานี่ว่ามันโตขึ้นทุกวินาทีทุกนาทีทุก ชั่วโมงทุกวันนะทุกเดือนทุกปีมันไม่ได้บอกเรา นะเพราะนั้นเราต้องมี มีตัวรู้มีธาตุรู้หรือญาณนั่นแหละนะ ตัวรู้นั่นแหละ ก็จะรู้จะมีญาณมีฌานได้ยังไง นะมีปัญญาได้ไงก็เริ่มต้นจากปฏิบัติศีลถือศีลให้มันเข้าถึงศีลจริงๆให้ใจนี่ให้ศีลประจำใจจริงๆนะ ให้ศีลเนี่ยประจำใจเป็นตัวเราเลยเนี่ยนะเป็นเจ้าของจิตใจเลยเนี่ยนะมีศีลเป็นเพื่อนคอยเตือนใจนะ มีศีลอยู่กับตัวจะไปกลัวอะไรใช่ไหมเขาก็บอกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเป็นตัวเกราะป้องกันเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดมีปัญหาแล้วเราก็ตั้งหลักให้ได้นะแล้วก็อ่านที่ใจนะโยนิโส มนสิการว่าทำใจในใจยังไงให้กิเลสมันออกไปให้ได้ ให้สิ่งที่เศร้าหมองสิ่งที่มัวหมองสิ่งที่เดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยออกไปจากจิตวิญญาณให้ได้นะ ไวเท่าไหร่ยิ่งดีอย่าไปค้างนาน นะต้องตั้งสติหรือมันผ่านไปแล้วก็เอามาทบทวนใหม่ก็ได้นะสิ่งที่เราพลาดพลั้งไปด้วยสาเหตุอะไรนะแล้วก็สิ่งที่เราบกพร่องไปแล้วก็เปิดช่องว่างให้กิเลสเข้ามาครอบงำ ด้วยเราเผลอเลอตรงไหนนะเผลอใจห่างใจตรงไหนนะตรงนี้ต้องเอามาทบทวนบ่อยๆนะจนเป็นความเคยชินจนเป็นนิสัยของเราเลย แล้วต่อไปเนี่ยปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วเราก็สามารถที่จะ รู้แจ้งแทงตลอดกับกิเลสที่มันเกิดนะ แวบหนึ่งเราก็รู้เลยนะแยกแยะกิเลสได้ด้วย นะ แยกแยะกิเลสมันเป็นสาย โทสะนะหรือสาย อะไรอะ สายโมหะนะ หรือสายกามอะกามโมหะนะที่จริงแล้วมันก็มีสองตัวหลักๆใหญ่ๆนะนะที่เป็นพ่อแม่มันนะก็กามกับ กามกับโทสะเนี่ยหรือกามกับอัตตาเนี่ยแหละ มันมันก็พวกเดียวกันนะเพราะนั้นเราก็ต้องแยกออกให้ได้นะต้องรู้มันรู้จักมันให้จริงนะไม่งั้นเราฆ่ากิเลสไม่ถูกตัว เมื่อฆ่าไม่ถูกตัวมันก็ไม่ตายเมื่อไม่ตายเอ๊ะเราก็ไม่ได้อะไร สุดท้ายเราก็โอ้ ไม่เห็นได้อะไรเลยปฏิบัติธรรม ก็ ก็ไม่มีใครทำหรอกตัวเราเองไม่ทำใช่ไหมมันก็ มันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาพบกันเนาะมีกิจกรรมต่างๆก็ มาเถอะนะมันไม่มีอะไรที่ ที่จะเป็นเรื่องเสียหายอาตมาว่ามีแต่เรื่องที่จะได้อย่างเดียวนะมีเรื่องที่จะได้อย่างเดียว นะเพราะนั้นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะ ก็เป็นประโยชน์นะมันไม่มีโทษเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะถ้าใครมีปัญญานะ ก็มาร่วมกิจกรรมให้ได้นะแล้วก็ สักวันหนึ่งมันก็จะเกิด มรรคเกิดผลซึ่งตัวเราเองเนี่ยพิสูจน์ได้รู้ได้ กิเลสเราลดได้อย่างนี้แหละนะ ก็วันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆจากอาตมาเนาะที่แบ่งปันกัน ก็ขอญาติโยมลองไปทบทวนดูลองไปคิดไตร่ตรองดูกันแล้วกันเนาะว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนจะเอาอะไรเมื่อมา พบสิ่งที่ดีๆแล้วเราจะสู้หรือจะถอย ก็เป็นเรื่องของ ใจแต่ละบุคคลเนาะเอาวันนี้ก็คงประมาณนี้
เตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้ว